ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับปลาแห้งของเฮาครับ ตากมาแห้งแล้วเด้อครับ
ปลา ปลาน้อยเฮาตากเมื่อวานนี้เนาะ
แม่นครับ
วันนี้เฮาก็พึ่งไปครึ่งมื้อเนาะจ้ะปลาเฮาแปดโลเนาะเจ็ดโลกับแปดโลเด้อจ้ะแล้วลงมาสั่งเทิงถาดนี่ได้โลสองขีด
แม่น ปลาเจ็ดเจ็ดโลกว่าเกือบแปดโลเนาะ
จ้า
มาสั่งในจะอยู่ประมาณสักแปดขีดเนาะได้โลหนึ่ง
ปลาสานงจัดใส่ถุงไว้เนาะแต่ว่าราคาเดี๋ยวสานงแพ็คซีลแล้วแล้วเนาะ
แม่นครับ นี่ ครับเดี๋ยวจะ
เฉลี่ยเบิ่งว่าได้จักถุงเนาะจ้ะ
เดี๋ยวจังสิแจ้งพี่แจ้งน้องอีกครับ
จะสิแจ้ง ราคาเด้อจ้ะแต่ว่าปลาช่อนเฮาสานงยังพึ่งไว้อีกอยู่เนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวสานงก็สิได้แพ็คใส่ถุงไว้แล้วจังสิมาแจ้งราคาพี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะ
ครับ
เห็นเพิ่นขายโลละแปดสิบบาท
นี่ปลาช่อนของเฮาครับ
หมอนั่นได้มา
งามๆเลยเนาะ
แม่นครับ
นี่ตาสานงบ่ได้บังหลังเด้อจ้ะ
ได้มาหลายอยู่ โลส่ำนี้ล่ะ
อืม
เพราะว่าเวลาทอดมันสิบ่งามเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ารอบหน้าสานงเฮ็ดสิให้บ่ลานเอากระดูกตัวนี้ออกเนาะกานี่ออกเด้อจ้ะแต่ว่ารอบนี้เฮาก็สิส่งให้พี่น้องแบบนี้ก่อนเนาะ
สิเฮ็ด แม่นครับ เอาลง ครับ
เดี๋ยวสานงสิแพ็คแล้วสิได้แจ้งราคาพี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะนี่ปลาน้อยเฮาเนาะ
เป็น ครับ ครับนี่ปลาหน่อยครับแพ็คแล้วแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วจ้ะปลาเจ็ดโลกับแปดโลเนาะ
ซีน ครับ มาสั่งมาสั่งแล้วเหลืออะไรสาวเหลือโล
เหลือโลโลสองขีดเทิงกะละมังเนาะ
เหลือโลหนึ่งพอดีครับ
<laughs>
ปลาเจ็ดโลกว่าครับเกือบแปดโล
ราคาสนงกะสิเฉลี่ยเบิ่งเนาะแล้วก็สิแจ้งพี่แจ้งน้องถ่ายคลิปเด้อจ้ะเดี๋ยวสนงก็สิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้เนาะ
ครับ ครับ
สนใจพี่น้องก็ทักแอดไลน์มาเนาะจ้ะโทรก็ได้เด้อจ้ะเดี๋ยวสนงสิแจ้งราคาอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะเดี๋ยวสนงแพ็คปลาช่อนกันเนาะ
ครับ แม่นครับ ครับ แต่ว่าปลาหน่อยรอบนี้มีแค่สิบเอ็ดถุง
สิบสอง
สิบสองถุงคันเด้อครับ
มีโหลหนึ่งพอดีเด้อจ้ะ
ครับครับผู้ใดสั่งก่อนได้ก่อนครับ
<laughs>
ครับผู้ใดสั่งรุ่นก็รอรอบหน้าครับครับบ่าวราญไปเบิ่งปลาอีกก่อนเนาะ
จ้า
ครับนี่แต่ว่าปลาช่อนเฮาก็สิมีมาเรื่อยๆอยู่ครับ
ว่าเราไปติดต่อเพิ่นไว้แล้วเนาะ
แม่นครับ เพราะว่าพี่น้องเฮาก็เริ่มสิเข้าหน้าแล้งนะครับเพิ่นก็เริ่มสิสูบสระจับปลาแล้วเนาะ
จ้าเป็นปลาหน้าเด้อจ้าเป็นปลาเลี้ยงเนาะ
แม่นครับ แม่นแต่ว่า
ก็สิมีแต่ส่วนใหญ่ก็สิมีใส่ซ้ำนี่เนาะที่เราไปสั่งเพิ่นไว้เนาะจ้ามีแต่ใส่ซ้ำแค่นิดหน่อยนี่เนาะจ้า
ครับ แม่น ครับ แม่นครับ ครับนี่ก็คือเฮาตากสองแดดเนาะสาวนงเนาะ
แม่นจ้ะ
ผู้ใดมักปลาแดดเดียวก็สั่งปลาแดดเดียวได้เด้อครับเพราะว่าปลาช่อน
จ้า เดี๋ยวสนงสิแพ็คก่อนเด้อจ้ะ
ทำ แม่นครับเดี๋ยวให้สาวนงแพ็คก่อนครับ ครับเด้อปลาเฮาครับปลาเฮาก็ได้แพ็คแล้วเนาะสาวนงเนาะ
จ้าเป็นเป็นปลาช่อนเนาะ
ปลาช่อนครับ
ปลาช่อนเดี๋ยวที่สองนี่สนงตากบ่บ่เต็มมือเด้อจ้ะ
แม่นก็กำลังพอดีเนาะต้องไปทอด
จ้ะโตโตใสๆเลยเนาะ
แม่น ครับ
นี่ก็เป็นปลาขาวน้อยเราเนาะจ้ะ
นี่ปลาเป็นปลาขาวเรา ปลาซิน
แต่พี่น้องเราสนใจก็
ใส่ถุงแล้วเนาะ
add ไลน์มาเด้อจ้ะแล้วก็โทรโทรมาก็ได้เนาะสาวนงสิถิ่มเบอร์โทรไปให้ในคลิปเด้อจ้ะ
ครับ แม่นครับ แม่น
แต่ว่าปลาปลา
ว่าแต่ว่าปลาช่อนนี่
<laughs> ปลาช่อนนั่นนี่พี่สาวเหมาเบิดแล้วเด้อจ้ะแต่ว่าก็มีอีกล็อตใหม่อยู่เนาะมื้ออื่นบ่าวลางสาวนงก็สิได้ตากเนาะจ้ะ
มีพี่สาวผู้หนึ่ง เหมาเบิดแล้วครับ แม่นครับ ครับแต่ว่าเหลือนี่ก็เป็นเหลือปลาขาวนี่ครับ
แต่ว่าสาวนงนี่กลุ้มใจแรงกับราคาจักสิเฮ็ดแนวใดเด้อจ้ะแต่ว่าพี่สาวเพิ่นก็ว่าเออเพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็ซื้อเนาะเหมาหมดเลยเด้อจ้ะเพราะว่าเราซื้อมาก็ห้าโลเนาะ
อืม แม่นครับ แม่น
มาตัดหัวตัดหยังออกแล้วมาตากแดดแล้วเหลืออยู่โลครึ่งเนาะจ้ะ
มา มาตากแล้ว เหลืออยู่โลครึ่งครับ
<laughs> สาวนงก็จักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิไปได้เนาะ
แม่น
แต่ว่าคือปลาขาวน้อยนี่เราก็พอไปได้อยู่จ้ะ
ครับแม่นครับ
แต่เล็กๆน้อยๆก็เอาเนาะแต่ว่าปลาช่อนนี่
ครับ ผู้ใดสนใจ ใครสนใจก็ทักมาเด้อครับ
ปลาปลาแห้งนี่
อืม
ทอดกรอบๆกินกับส้มตำก็แซ่บเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ทอดหรือว่าย่างเนาะจ้ะตำเป็นเป็นน้ำพริกปลาแห้งเนาะ
จ้างตำ ครับ
แซ่บๆคือกันเด้อจ้ะเป็นปลาขาวเนาะ
แม่น
กรอบดีแล้วจ้ะแต่เวลาทอดเราต้องใช้ไฟอ่อนๆเนาะจ้ะ
แม่นใช้ไฟแรงบ่ได้ครับ
คนๆเนาะน้ำมันร้อนแล้วก็คนๆก็ตักขึ้นเลยเด้อจ้ะอย่าไปทอดไว้โดนเนาะเพิ่นสิขมเนาะจ้ะ
ครับ แม่น ครับ
แต่ว่าปลาช่อนเรานี่เบิดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเราสนใจจั่งสั่งจองออเดอร์อีกเนาะเพราะว่าบ่าวลานสิได้ตากใหม่อีกอยู่จ้าแต่คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะเพราะว่าพี่น้องเราก็เรียกร้องมาหลายจ้ะอยากเห็นปลาแห้งเราเนาะอยากรู้ราคาเนาะจ้ะ
อืมหมดแล้วครับ แม่นครับ ครับ ครับ
ก็คลิปนี้บ่าวลานกับสาวนงก็ลาไปก่อนเนาะ
แม่นครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอู้ยลูกสาวก็ซูนแขนดีแรง